สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิป haul Lazada กันอีกแล้ว อันนี้จะเป็นประจำของ แปด เดือน แปดสำหรับครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เป็นคลิป unbox ขนาดที่เคยทำทำมา เพราะว่าโควิดเอยอะไรเอยเรื่องโรคอะไรต่างๆ ก็เลยทำการแกะแล้วก็ล้างสิ่งของทั้งหมดที่จะมา haul ให้ดูในวันนี้หมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ว่ามีอะไรบ้างสำหรับวันนี้เมย์บอกเลยว่าเป็นสินค้าที่เป็นของใช้ในบ้านแล้วก็ของกินที่มีประโยชน์จริง ๆ ใช้ได้จริง แล้วก็มันควรที่จะมีทุกคนไม่รู้ดิเมย์ไม่อยากป้ายยาว่าแบบทุกคนต้องมีแต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้ดีกับบ้านเมย์นะตอนนี้นะคะเพราะเมย์ซื้อแต่ของที่จำเป็นมา ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มากันที่สิ่งแรกนะคะ สิ่งนี้ก็คือที่เห็นอยู่นะตรงนี้ถังขยะนะคะทุกคนเมย์ตั้งใจที่จะซื้อมาเพื่อทำการแยกขยะ เพราะเมย์รู้สึกว่าทุกคนควรที่จะแยกขยะ ประเทศไทยมันเป็นประเทศที่ไม่ให้ความสำคัญกับการแยกขยะ แล้วก็ไม่มีการสอนว่าเราควรที่จะแยกอะไรยังไง คือเมย์ไปที่เกาหลีมาทุกคนแล้วก็ที่พักเมย์เมย์พักเป็น Airbnb ใช่ไหมแล้วเขามีกฎมาเลยว่าคุณต้องแยกขยะนะ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายของที่นั่น ซึ่งพอไปถึงก็คืองงเลยจ้ะว่าต้องแยกยังไง เพราะแยกไม่เป็นเลย แล้วก็แยกให้เขาได้แบบงงมาก เลยรู้สึกสงสารแม่บ้านที่เขามาทำความสะอาดตอนนั้นเขาก็มาแยกให้ใหม่เมย์ก็เลยรู้สึกว่าเราควรที่จะฝึกวินัยตัวเองในการแยกขยะ อย่างถังขยะอันนี้เมย์ได้มาในราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท อันนี้คือสรรหาอันที่โอเคที่สุด ราคาดีที่สุด แล้วก็ขนาดดีที่สุด อันนี้ขนาดกำลังโอเคเลยนะ ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป เขาจะมีทั้งหมด สาม ช่อง ก็จะมีเป็นช่องข้างล่างอันนี้อันนึง แล้วก็จะมีช่องข้างบนตรงนี้นะคะ เขาก็จะสามารถแกะตรงนี้ออกมาได้ คือมันเป็นแบ่งอะถ้าเกิดใครอยากได้แค่สองช่อง แต่เป็นสองช่องใหญ่ๆก็ได้เหมือนกัน แต่นี้เขาก็จะมีเป็นที่แบ่งมาให้ ตอนแรกอะเมย์คิดว่าอันนี้เป็นของจีนนะคะทุกคน แต่ความจริงมันเป็นของญี่ปุ่น แล้วเขาก็จะให้เป็นสติกเกอร์มาด้วย สติกเกอร์แต่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร แต่ถ้าเกิดดูแค่ตรงสัญลักษณ์ก็โอเค ก็พอดูออก ข้างล่างของเขาว่าสามารถแกะออกมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตะกร้าแบบนี้แยกออกมาได้ แล้วเขาก็มีล้อเลื่อนมาให้ด้วยนะคะทุกคน ล้อเลื่อนข้างล่างตรงนี้สามารถกด
ล็อกล้อได้
เพื่อทำการล็อกได้ แล้วก็ปลดล็อกได้ โอเคเลยราคาโอเคมากๆ ก็เลยได้มาเป็นอันนี้นะคะ แล้วส่งไวมาก เมย์สั่งหลายอย่างมากในรอบเดียวกันแต่คนละร้านอะอันนี้คือสิ่งที่ส่งไวมากที่สุด ก็เลยรู้สึกประทับใจนะ ถ้าเกิดใครสนใจไปกดที่ลิงก์ตรง description box ของเมย์ได้ เมย์ก็แปะลิงก์ร้านที่เมย์ซื้อไว้ให้ แต่เมย์ไม่มั่นใจนะว่าของมันจะหมดแล้วหรือยัง โอเค สิ่งต่อมานะคะ จะเป็นอันนี้ อันนี้คือไม้ถูพื้นนะคะ ที่หลายๆคนรีวิว อันนี้ไม่เห็นรีวิวจากพวก TikTok พวก Twitter บ่อยมาก แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อใช้ แต่ตอนนี้คือที่บ้านตุยเย่ไปแล้วใช่ไหม
ประสบปัญหาใช่ตู้เย่
เออ ก็เลยซื้อเป็นอันนี้มานะคะ คือมันสะดวกตรงที่ว่าเขาสามารถใส่น้ำได้ตรงนี้อะทุกคน และทีนี้เวลาที่เราจะทำการถูอะเราก็แค่กดฟึดๆตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะมีน้ำกระเด็นออกไป แล้วก็สามารถทำการถูได้เลย สำหรับตรงนี้เขาสามารถแกะออกมาเปลี่ยนได้นะคะ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้ก็คือถ้าเกิดน้องเขาเริ่มตุยเย่เราก็ต้องเปลี่ยน
หรือซักก็ได้
ใช่ใช่ตอนแรกๆอาจจะซักแต่ว่านานๆไปเหมือนจะตุยเย่ไม่มั่นใจว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกันนะเพราะว่าเขามีขายอันนี้แยกเหมือนกันตรงนี้มันจะมีความรู้สึกแบบสักๆด้านๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวที่เอาไว้เก็บผมเก็บอะไรอย่างนี้ได้มั้งราคาก็คือไม่แพงเลยสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเมย์ซื้อจากร้าน Xiaomi Society Mall นะคะส่วนต่อมานะคะก็เป็นของ xiaomi เหมือนกันแต่จะเป็นของคนละร้านกันนะคะอันนี้เครื่องทำความชื้นระบบอัลตราโซนิกเมย์ได้ไปศึกษาข้อมูลมานะคะว่าทำไมถึงต้องซื้อเครื่องทำความชื้นคือเครื่องทำความชื้นเนี่ยเขามีประโยชน์มากๆนะคะทุกคนคือบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมีไปทำไมซื้อไปทำไมใช่ปะแต่ไปอ่านจากบทความมาเขาบอกว่าใครที่นอนห้องแอร์แล้วก็มีอาการที่เป็นภูมิแพ้คือเมย์เป็นคนที่เป็นภูมิแพ้แบบระดับหนึ่งก็คือค่อนข้างหนักนิดนึงอะแล้วบางทีตอนกลางคืนอะมันหายใจไม่ออกก็เลยแนะนำว่าให้ลองซื้อเครื่องทำความชื้นมาเวลาที่นอนห้องแอร์อากาศมันจะแห้งใช่ปะเขาจะสามารถเพิ่มความชื้นแล้วก็ช่วยทำให้น้ำเข้าไปจับก้อนแห้งๆจนกลายเป็นเสมหะได้ก็เลยทำให้หายใจได้ดีมากขึ้นแล้วก็ช่วยลดอาการการกรนได้ป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้ใครที่แบบผิวแห้งมากๆเวลานอนห้องแอร์ก็คิดว่าเหมาะแต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะสำหรับเครื่องทำความชื้นคือมันจะเพิ่มความชื้นในอากาศแล้วมันอาจจะเกิดเชื้อราในห้องได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นภูมิแพ้เมย์แนะนำว่าควรที่จะมีติดบ้านเอาไว้ราคามันก็ไม่ได้แพงนะคะทุกคนคือเมย์มีเครื่องทำความชื้นแต่เป็นเครื่องทำความชื้นที่เขาให้ใส่น้ำมันหอมระเหยเข้าไปได้อันตัวเล็กๆอ่ะคืออันนั้นมันก็แค่แบบฟุ้งขึ้นมาแค่แบบเล็กๆน้อยๆใช่ไหมสำหรับเครื่องนี้ราคาห้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะเมย์คิดว่าถ้าเกิดใครที่เป็นภูมิแพ้หรือว่านอนในห้องแอร์หรือมีอาการกรนอ่ะแนะนำว่าให้ลองซื้อมาใช้ดูในระยะหนึ่งแต่เมย์ยังไม่ได้ใช้นะเพราะว่าตั้งใจที่จะมาแกะให้ทุกคนดูก่อนส่วนต่อมานะคะอันนี้จะเป็นของร้าน Home Hug ใช่ไหมอ่านว่า Home Hug หรือเปล่าร้านนี้อ่ะเป็นร้านที่เป็น LazMall ใน Lazada ซึ่งก็มีของใช้ในบ้านหลากหลายมากๆอย่างแรกที่เมย์ซื้อมาเลยก็คือพรมหินเช็ดเท้าอันนี้นะคะคือเมย์เห็นตามร้านค้าและเห็นเขาขายบ่อยมากแต่เมย์ก็ไม่ได้มี moment ที่รู้สึกสนใจในสิ่งนี้แต่ทีนี้เมย์รู้สึกว่าพรมเช็ดเท้าหน้าประตูห้องน้ำที่บ้านอ่ะมันค่อนข้างเน่าแล้วแล้วเมย์คิดว่าเวลาที่พรมเช็ดเท้าอ่ะโดนน้ำบ่อยๆมันก็จะมีความแบบเปื่อยยุ่ยแล้วดูสะสมเชื้อโรคอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้จะเป็นสีเทานะคะคือเขามีหลายสีละสีชมพูสีฟ้าสีอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสีเทาแล้วก็ได้ลองใช้มาประมาณ สองสาม ครั้งและทดลองมาก่อนที่จะมารีวิวคือมันโอเคเลยนะคะทุกคนคือเมย์ไม่เคยใช้มาก่อนเผื่อถ้าเกิดใครเคยใช้แล้วมันมีข้อเสียอะไรยังไงอ่ะก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ว่าเมย์ใช้มาแค่ไม่กี่ครั้งแล้วเมย์ก็รู้สึกว่ามันซึมซับน้ำค่อนข้างโอเคเลยเวลาออกจากห้องน้ำมันก็จะเท้าเปียกใช่ปะพอมาเหยียบปุ๊บมันก็คือน้ำมันก็แห้งไปเลยแล้วมันก็ดูแบบไม่ได้มีความชื้นความน้ำความเปียกความอะไรเงี้ยติดเท้าไปก็เลยรู้สึกว่าเออก็โอเคนะในการที่ซื้อมาก็เหมาะกับเวลาที่เอาไว้หน้าห้องน้ำนะคะส่วนอีกอันนึงของร้านนี้เมย์ซื้อเป็นอันนี้มานะคะทุกคนที่เอาไว้เกดลิฟต์นะคะโดยที่เราไม่ต้องสัมผัสคือยุคโควิดแบบนี้เมย์บอกเลยว่าถามว่า panic ไหมไม่เชิง panic ขนาดนั้นแต่เมย์รู้สึกว่าถ้าเกิดอะไรที่เป็นอุปกรณ์ gadget หรือว่าอะไรต่างๆที่สามารถช่วยเกี่ยวกับการป้องกันตัวเองได้อะก็แนะนำว่าซื้อติดบ้านไว้ก็ดีเหมือนกันสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะตรงหัวเขาอะสามารถเปิดออกมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาไว้กดจิ้มไปที่ลิฟต์ได้เผื่อใครแบบจำเป็นที่ต้องไปข้างนอกจริงๆแล้วมีเหตุการณ์ที่ต้องไปจิ้มลิฟต์หรืออะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ซื้ออันนี้เอาไว้ส่วนตรงด้านบนของเขาตรงนี้อะมันจะมีเป็นฟองน้ำเอาไว้ให้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เข้าไปแล้วก็ทำการทำความสะอาดตรงนี้ได้นะคะแต่มันเป็นฟองน้ำแบบก็เลยรู้สึกว่ามันจะซึมซับน้ำอาจจะไม่ได้ตลอดอาจจะใช้เสร็จปุ๊บก็ต้องฉีดแล้วก็ทำการปิดแบบนี้นะคะเขาก็มีทั้งหมดสองสีซึ่งเมย์อยากได้สีพื้นกว่านี้ก็คือแบบขาวดำเทาอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีนะคะแล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของเขาอะสามารถแกะออกมาได้เหมือนกันแบบนี้สำหรับตรงนี้ก็มีฟองน้ำเหมือนกันสำหรับเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดเพื่อทำความสะอาดตรงนี้เท่าที่เมย์ดูในรายละเอียดสินค้าของเขาว่าเขาเอาไว้จับพวกประตูเอาไว้เปิดอะไรประมาณนี้ได้นะแต่เท่าที่เมย์ลองไปใช้กับประตูที่บ้านคือประตูที่บ้านเมย์มันเป็นประตูเปิดแบบเนี้ยเป็นแบบทรงกลมอ่ะมันก็เปิดยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดประตูใครที่เป็นประตูแบบเนี้ยที่เป็นทรงแบบแบนๆอะไรอย่างงี้มันก็สามารถดึงออกมาได้นะคะมันอาจจะใช้ได้ไม่ทุกประตูแล้วก็ราคาไม่แพงเลยเมย์แนะนำว่าควรซื้อเก็บเอาไว้ราคาอยู่ที่อันละสามสิบเก้าบาทแต่บางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะเมย์ไม่มั่นใจเหมือนกันส่วนร้านต่อมานะคะชื่อว่าร้าน Lucky Home สำหรับร้านนี้เมย์ก็ซื้อของเขามาค่อนข้างเยอะคือเวลาที่เมย์ซื้อของใน Lazada เมย์จะพยายามซื้อแค่แบบเป็นล้านๆไปอ่ะมันจะได้ประหยัดเรื่องค่าส่งได้อย่างแรกที่ซื้อมาก็คืออันนี้ถ้าเกิดใครติดตามเมย์น่าจะรู้ว่าที่บ้านเมย์มีเครื่องทำน้ำแข็งอันนี้คือถาดทำน้ำแข็งนะคะก็คงน่าจะสงสัยว่าซื้อมาทำไมอีกคือมันมีปมนิดนึงทุกคนคือเมย์หาถาดทำน้ำแข็งแบบเนี้ยนานมากข้างล่างเขาอ่ะมันจะเป็นซิลิโคนเอาไว้สามารถกดน้ำแข็งตรงนี้ได้แล้วก็มีฝาแบบนี้คือเมย์ตามหาอะไรที่เป็นแบบเนี้ยนานมากเพราะว่าเวลาที่เราทำน้ำแข็งในช่องฟรีซใช่ไหมแล้วบางทีอ่ะเรามีการแช่เป็ดไหว้เจ้าแช่ไก่ไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดทำน้ำแข็งไปปุ๊บแล้วมันไม่มีตัวปิดฝาอย่างเงี้ยกลิ่นเอยเศษอะไรเอยอ่ะมันจะมาติดที่น้ำแข็งของเราเมย์เลยตามหาอันที่เขามีเป็นฝาปิดแบบนี้นะคะซึ่งเมย์หามานานมากหาทั้งมิสเตอร์ ดี ไอ วาย หาทั้งใน Shopee Lazada อะไรเงี้ยก็คือหาไม่เจอแล้วคือเพิ่งมาเจอและอย่างหนึ่งที่ต้องการก็คือชอบที่ตรงนี้เขาเป็นซิลิโคนอะทุกคนคือบางทีถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นแบบพลาสติกแข็งๆอะมันต้องงัดมันต้องอะไรเงี้ยคือมันยากมากก็เลยจำเป็นมากๆที่ต้องใช้อันนี้เอาไว้กดได้ซึ่งมันดีมากทุกคนเมย์เลยรู้สึกว่าซื้อมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองที่ตามหามานานก็เลยจัดมาทั้งหมดสองอันอันนี้ตกอันละยี่สิบแปดบาทแล้วเขาก็มีหลายสีนะเผื่อใครไม่ชอบสีเทาก็มีสีสันสีอื่นๆเหมือนกันส่วนชิ้นต่อมาอันนี้ต้องบอกก่อนว่าซื้อมาผิดนะคะความจริงแล้วเมย์จะซื้อเป็นคอนโดปากกาทุกคนที่มันสามารถใส่ของได้เยอะๆอะเออแล้วเมย์ดันไปกดเป็นแก้วใส่ปากกามาแทนก็เลยได้มาเป็นอันนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรมันก็โอเคอยู่ก็สามารถใส่พวกของกระจุกกระจิกหรือใส่เป็นปากกาอะไรก็ได้แล้วเขาก็มีหลายสีนะมีแบบสีใสสีเทาใส สีดำแบบใสสีอะไรเงี้ยคือมีเยอะมาก อันนี้ราคา ยี่สิบเก้า บาท ส่วนต่อมานะคะ อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบตั้งใจซื้อมาเพราะตอนนี้กำลังขาดแคลนที่บ้านนะคะ นางคือสิ่งนี้ที่เรียกว่าสายรัดอเนกประสงค์ คือที่บ้านเมย์อะมีสายนู้นสายนี้เยอะประชากรอยู่กันเยอะ แล้วที่นี้เวลาชาร์จแบตหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยสายมันพันกันไปหมด อันนี้ราคา แปด บาทนะคะ เขาได้มาทั้งหมด สี่ อัน ก็ตกอันละ สอง บาทนะคะ เขาจะเป็นที่รัดๆแบบเนี้ยแล้วก็มีความเป็นจุกๆเข้าไปปุ๊บแบบนี้ แต่ร้านนี้เขาจะเป็นการสุ่มสีมาให้นะคะ ทุกคนคือเราไม่สามารถเลือกสีได้ สีที่เมย์สุ่มได้ก็คือสีเขียว แอบไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่ก็โอเค ราคาไม่แพงมาก คือมันจำเป็นอะเมย์ก็เลยทำการซื้อมานะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นอันนี้หน้าตาก็คืออาจจะดูไม่ค่อยเข้าใจว่าคืออะไร นางคือที่ติดกับผนังแบบนี้ทุกคน แล้วเวลาที่เราจะชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ทำการใส่โทรศัพท์เข้าไปแบบนี้ แล้วสายชาร์จนางก็จะห้อยแบบนี้ได้นะคะ คือบางครั้งอ่ะของมันวางอยู่เต็มโต๊ะแล้วอ่ะ แล้วแบบมันไม่มีที่จะวางอะไรอย่างนี้ ก็เลยซื้อเป็นอันนี้มากะว่าจะเอาไปวางข้างๆปลั๊ก แล้วก็เผื่อเวลาใครชาร์จโทรศัพท์แล้วก็จะได้เอามาใส่แบบนี้ได้ ก็ค่อนข้างอเนกประสงค์ดี อันนี้ตั้งใจซื้อมามากกะว่าจะซื้อเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ ราคา สามสิบแปด บาทนะคะต่อหนึ่งอัน แล้วเขาก็จะมีเป็นกาวแบบนี้มาให้ด้วยไว้ติดข้างหลังได้ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นที่เอาไว้ใส่ทิชชู่นะคะ ทิชชู่อันที่ยาวๆอ่ะ ที่บ้านเมย์มันจะมีทิชชู่ที่เอาไว้เช็ดของในครัว เอาไว้ซับน้ำมันหรืออย่างเงี้ย นางตั้งไว้อยู่เฉยๆแล้วมันแบบมันรกอ่ะทุกคน เมย์ก็เลยคิดว่าจะเอาอันเนี้ยเอาไปติดผนังแล้วก็เอาทิชชู่ใส่เข้าไปนี้แล้วไว้ดึงๆแบบนี้นะ อันนี้ราคา สี่สิบเอ็ด บาทนะคะ แต่เมย์คิดว่าน้องเขาเตี้ยไปหน่อยอะความยาวคือมันสั้นไปหน่อย มันควรที่จะยาวกว่านี้นิดนึง เขาก็จะมีเป็นแผ่นพลาสติกแบบนี้เอาไว้ติดผนังมาให้เหมือนกันนะคะ ส่วนต่อมาอันนี้คือไอเทมที่อยากที่จะแนะนำมากๆ ก็คือผ้าซับสีนะคะ แต่สภาพกล่องคือแบบน้องต้องพักนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่กล่องมาให้ทุกคน คือเขาใส่เป็นซองมาให้ แล้วมันก็มีความทับๆกัน อันนี้เมย์เคยใช้หมดไปแล้วหนึ่งกล่อง ก็เลยซื้อเพิ่มสองกล่อง แล้วก็อยากที่จะมาแนะนำนะคะ คือที่ไทยอะเมย์ไม่มั่นใจว่าตามห้างอะมีขายแผ่นซับสีหรือเปล่า ข้างในเขาจะเป็นแผ่นแบบนี้ เวลาที่เราซักผ้า คืออย่างน้อยเราแยกผ้าขาวกับผ้าสีแล้วก็จริง แต่เวลาผ้าสีอ่ะบางครั้งอ่ะสีกับสีมันก็มี moment ที่ตกใส่กันเองแบบ อย่างเช่นเราเพิ่งไปซื้อเสื้อมาปุ๊บ แล้วมันจะแบบเรายังไม่รู้ว่าเสื้อตัวนั้นนะสีมันจะตกหรือเปล่า เมย์ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นผ้าเอาไว้ซับสีอ่ะใส่เข้าไปด้วยเวลาที่จะซัก คือบางครั้งอ่ะใส่ลงไปมันก็อาจจะแบบโชคดีก็คือไม่มีสีอื่นติดมา แต่บางครั้งอ่ะเสื้อผ้าของล็อตนั้นนะมันเป็นเสื้อผ้าที่เคยใส่แล้วแล้วก็เคยซักไปแล้วอ่ะแต่เราไม่รู้ว่ามันก็มีอาการตกเหมือนกัน บางครั้งคือมันกลายเป็นสีแบบสีแดงทั้งแผ่นหรือสีน้ำเงินทั้งแผ่นก็มีเมย์เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเวลาที่เราจะซักผ้านะคะ แต่พูดตรงๆว่าก่อนหน้าเนี่ยเมย์ไม่เคยที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เลยนะ ตอนแรกคือซื้อมาเล่นๆแบบอยากที่จะลองว่าเป็นยังไง แต่พอซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเออมันควรที่จะมีติดบ้านไว้จริงๆ แล้วก็ราคามันไม่ได้แพงนะคะ อันนี้ตกกล่องละ สี่สิบสี่ บาท ไม่มั่นใจว่า หนึ่ง กล่องมีกี่แผ่นนะ แต่ก็เยอะอยู่ แต่มันเป็นของจีนนะคะทุกคน ส่วนของสุดท้ายของร้านนี้นะคะ จะเป็นอันนี้ อันนี้คือกล่องใส่ยานะคะ คือที่บ้านเมย์มีชั้นเอาไว้ใส่ยาอยู่ แต่เมย์รู้สึกว่ามันรกหูรกตามากทุกคน แล้วแบบบางทีฝุ่นเกาะเอยอะไรเอยก็เลยคิดว่าควรที่จะมีกล่องเอาไว้เก็บพวกยาพวกอะไรอย่างนี้ติดบ้านเอาไว้ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เมย์ซื้อมาเป็นไซส์ ไม่มั่นใจว่าเขามีหลายไซส์หรือเปล่า แต่เมย์เลือกสีขาวไป ทำไมเมย์ได้สีนี้อะงงมาก อันนี้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ก็จะสามารถเปิดแบบนี้ แล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้ ก็จะมีทั้งหมดสองชั้น สองชั้นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีหูมาให้ด้วยเอาไว้ถือ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะทุกคน แบบเก็บน่าจะพอสำหรับของที่บ้านเมย์ แนะนำเลยว่าควรที่จะเก็บเป็นที่เป็นทางมากๆ เพราะว่าที่บ้านเมย์เก็บไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางเลย เวลาหาคือต้องแบบหาควานหาทั่วบ้านมากๆนะคะ นี่แต่เมย์ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาส่งสีนี้มาให้เมย์ เมย์เพิ่งรู้ว่าเมย์เลือกสีขาวไป สำหรับชิ้นต่อมานะคะ อันนี้มาจากร้านฮูเปาไฮไลท์ เขาคือเครื่องบดกระเทียมอัตโนมัตินะคะ คือหลายคนนะอาจจะมีติดบ้านไว้แต่เป็นแบบที่ดึงๆ แล้วทีนี้เมย์เห็นรุ่นพี่เมย์รีวิวใน ไอ จี Story ว่าซื้อเครื่องนี้มาแล้วมันดีมากๆ มันคุ้มค่ามาก เมย์ก็เลยไปหาตำมาบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่บดพวกแบบหมูสับ หรือไม่ก็กระเทียมหรือผักอะไรให้มันบดๆได้ สามารถกดตรงนี้ เนี่ยนางก็ทำการบดละเอียดได้ แต่ว่าวัสดุตรงนี้ของเขามันจะเป็นพลาสติกนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงในระดับหนึ่งเลย แล้วก็สามารถเอานี้ออกมาล้างได้ เขาก็จะเป็นทั้งหมดสามส่วน แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ล้าง แต่มีแนะนำว่าให้ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันเป็นใบมีด แต่ว่ามันไม่ได้เป็นใบมีดที่คมขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดมือเราใส่เข้าไปก็ไม่อยากที่จะคิดว่าจะเป็นยังไง ก็แนะนำว่าให้ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นสายชาร์จมาให้เหมือนกัน ถือว่าโอเคเลยวัสดุเอยอะไรเอย แล้วก็ราคาคือไม่แพงเลยนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะ แต่เมย์ยังไม่ได้ลองใช้นะ เมย์ไม่รู้ว่ามันจะบดได้ละเอียดมากน้อยแค่ไหน ส่วนร้านต่อมานะคะ ชื่อว่าร้านโจนันดามาร์เก็ต ร้านนี้คือแนะนำมาก มันจะเป็นหมวดของกินแล้วนะ เพราะว่าเมย์ชอบกินน้ำยี่ห้อนี้มากทุกคน นี่เป็นยี่ห้อชื่อว่าคูพิสนะคะ เป็นของเกาหลีแท้ๆเลย อันนี้อ่ะเมย์เคยกินครั้งแรกที่โคเรียทาวน์เป็นร้านขายแบบเหมือนเป็นมาร์ทของเขาอ่ะ ก็เลยไปซื้อมากิน ร้านนั้นขายอยู่ที่กระป๋องละสามสิบห้ามั้ง แล้วทีนี้อ่ะเมย์ก็ไม่ได้ไปโคเรียทาวน์แล้วใช่ปะ แต่รู้สึกอยากกินมากๆ เพราะเห็นคนในทวิตเตอร์เขารีวิว ก็เลยไป search หาใน Lazada ดู ปรากฏคือมีขายนะ แล้วก็ราคาดีมากทุกคน ราคาแบบดีกว่าที่เคยซื้อก็คือขายแค่ยี่สิบเก้าบาท แต่ว่าที่เคยซื้อคือแบบสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า อะไรประมาณนี้ เขาจะมีทั้งหมดสองรสชาตินะคะ จะเป็นรสพีชอันนี้กับรสสับปะรดอันนี้ แต่สับปะรดยังไม่เคยกินนะ รสพีชอันเนี้ยเมย์บอกเลยว่าเมย์ซื้อมาประมาณหกกระป๋อง อันนี้เหลือกระป๋องสุดท้ายแล้วที่ตั้งใจที่จะเอามารีวิวก่อนที่มันจะหมดไป ถ้าเกิดใครที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับกลิ่นพีชพีชที่แบบอะไรอย่างนั้นอะเมย์บอกเลยว่าทุกคนน่าจะชอบสิ่งนี้กันนะ เพราะว่ารสชาติคือมันแบบพีชมากๆ แล้วเมย์เป็นคนที่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบรสชาติพีชๆแบบเนี้ยทุกคน เมย์ชอบมากแต่ขอเตือนก่อนว่ารสชาติเขาจะค่อนข้างหวานค่อนข้างมากนะ เพราะว่า น้ำตาลเขามีตั้ง ยี่สิบ กรัมอะทุกคนคือมันหวานมากเวลาที่เมย์กินอะเมย์จะใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อให้มันเจือจางนิดนึงชอบมากแต่ว่ารสสับปะรดคือยังไม่เคยกินนะนี่คือซื้อมาลองของต่อมานะคะอันนี้ชื่อว่าจินจูไส้กรอกปลาเกาหลีรสชีสแพ็คหนึ่งจะมีสามชิ้นราคาสี่สิบหกบาทอันนี้คือซื้อมาลองคือไหนๆก็ไปเกาหลีไม่ได้แล้วก็พยายามหาซื้อของกินที่น่าสนใจของเกาหลีก็เอามาลองกินที่บ้านแต่นี้คือยังไม่เคยกินเหมือนกันมันเป็นรสชีสแต่ทุกคนเมย์ก็น่าจะอร่อยแหละถ้ารสชีสส่วนต่อมานะคะอันนี้จะเป็นสาหร่ายเอาไว้กินคู่กับข้าวที่บ้านคือที่บ้านเมย์ชอบกินสาหร่ายมากทุกคนแบบกินแทบทุกมื้อเอาไว้เป็นกับแกล้มอะไรประมาณนี้อันนี้พิเศษก็คือนางเป็นลายน้องกาเกาแบบนี้นะคะน่ารักมากแพ็คหนึ่งจะมีสามซองแบบนี้ราคาสามสิบเก้าบาทนะคะราคาก็โอเคอ่ะกินกับข้าวมื้อหนึ่งก็แบ่งๆกันกินได้ในหนึ่งห่อก็จะมีสิบแผ่นนะคะหมดแล้วสำหรับของกินต่อมาจะเป็นสิ่งของที่จำเป็นในช่วงโควิดกันบ้างนะคะอันนี้คือทิชชู่เปียกที่ผสมแอลกอฮอล์นะคะอันนี้จะเป็นยี่ห้อแซนนิซอฟน่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะเพราะว่าเขามีเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ด้วยความพิเศษของอันนี้ก็คือเขาเป็นทิชชู่เปียกที่ผสมแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ผสมทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่มั่นใจว่าเขาควรที่จะผสมกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเท่าที่เคยได้รับรู้มาควรที่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเมย์เป็นคนที่ได้รับพัสดุมาบ่อยแล้วก็สั่งของออนไลน์บ่อยเพราะเมย์อยู่แต่บ้านใช่ไหมและทีนี้เวลาที่พัสดุมาส่งอ่ะก่อนหน้านี้อ่ะเมย์ได้ทำการใช้เป็นปืนที่เอาไว้ยิงแอลกอฮอล์ทุกคนที่เขาฮิตๆกันอยู่อ่ะแล้วก็มีข้อมูลทางการแพทย์ออกมาบอกว่าไม่ควรที่ใช้เพราะว่าเวลาฉีดลงไปกับพัสดุถ้าเกิดพื้นผิวตรงนั้นอ่ะเขามีเชื้อโควิดอยู่แล้วเวลาที่ฉีดไปอ่ะเชื้อมันจะตีฟุ้งขึ้นมาแล้วก็ตัวละอองของปืนแอลกอฮอล์อ่ะมันเล็กมากๆทุกคนคือมันละเอียดจนสามารถผ่านเข้าไปในแมสได้แล้วเวลาเราสูดดมเข้าไปอ่ะมันก็เลยอาจที่จะเป็นอันตรายต่อปอดต่อร่างกายเรานะคะก็เลยคิดว่าไม่ควรที่จะใช้ดีกว่าก็เลยซื้อเป็นทิชชู่เปียกแบบนี้มาแทนนะคะคือเขามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มาเลยแล้วก็ทำการเช็ดบนพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นพวกประตูลูกบิดตู้หรืออะไรต่างๆหรือพัสดุอะไรเงี้ยเมย์ก็จะใช้อันนี้เช็ดแล้วทีนี้อ่ะเมย์ซื้อมาทั้งหมดหนึ่งลังนะคะหนึ่งลังก็จะมีแพ็คแบบเนี้ยทั้งหมดสี่สิบแปดแพ็คตกลังละ แปดร้อยสามสิบห้าจุดหกหนึ่ง นะคะแล้วเมย์ก็มีใช้เป็นคูปอง Lazada คูปองส่วนลดอะไรเงี้ยแล้วก็ลองเฉลี่ยต่อชิ้นแล้วอะราคาจะอยู่ที่แผ่นละไม่ถึงหนึ่งบาทซึ่งรู้สึกว่าเป็นราคาที่โอเคแล้วก็รับได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่อยากที่จะซื้ออย่างเงี้ยหลายคนที่ ดี เอ็ม มาหาเมย์ก็มีแนะนำมาว่าให้ทำเองก็ได้นะเอาทิชชู่เปียกเอาไปผสมกับแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยแล้วก็มาเช็ดได้หรือไม่ก็เป็นผ้าสะอาดแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดหรืออะไรเงี้ยได้เช่นกันนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะให้มันแบบสะดวกอะเมย์ก็แนะนำเป็นอันนี้นะเมย์อยากได้ที่เป็น เจ็ดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าหาไม่ได้อันนี้คือหาได้แค่นี้แล้วก็ราคาโอเคแล้วก็ยี่ห้อก็น่าเชื่อถือนะคะแบรนด์นี้เขามีขายเป็นทิชชู่เปียกธรรมดาเหมือนกันถ้าจะให้รีวิวจากการใช้จริงอะขนาดของผ้าก็เป็นขนาดปกติของทิชชู่เปียกทั่วไปเนี่ยแหละแต่ว่ากลิ่นของเขาอะมันแรงมากทุกคนคือกลิ่นแบบแอลกอฮอล์จริงๆคือขนาดแบบถือประมาณห่างประมาณนี้แล้วเปิดขึ้นมาคือกลิ่นก็ฟุ้งขึ้นมาแล้วแบบแนะนำว่าให้กั้นหายใจนิดนึงตอนได้กลิ่นเพราะมันรู้สึกแสบจมูกอะแต่มันก็ยืนยันได้เลยว่ามันคือแอลกอฮอล์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแนะนำเลยถ้าเกิดใครคิดว่าใช้แน่นอนใช้บ่อยแล้วก็เผื่อแบบแบ่งกันกับญาติพี่น้องหรืออย่างเงี้ยก็ซื้อยกลังมาได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดต้องการแบบเล็กๆน้อยๆแพ็คสองแพ็คอะไรเงี้ยเขาก็มีขายเหมือนกันลองเข้าไปดูในร้านเขาได้นะคะส่วนอย่างสุดท้ายในวันนี้ที่จะมาห่อให้ดูก็คือแอลกอฮอล์แบบ refill นะคะอันนี้จะเป็นของแบรนด์น่ารักคือแอลกอฮอล์แบบ refill เขาก็มีขายหลายยี่ห้อแต่ที่เมย์ซื้ออันนี้มาเหตุผลก็คือเมย์เป็นคนที่ชอบกลิ่นแบบแป้งเด็กอะทุกคนแล้วไม่เห็นเขารีวิวว่ากลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความหอมแป้งเด็กในระดับหนึ่งก็เลยซื้อมานะคะแต่ถามว่าหอมแป้งเด็กจริงไหมก็คือจริงแต่ว่าเขาจะมีแบบกลิ่นแรกที่ได้กลิ่นมาก่อนอะมันจะเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์ที่แอบแรงนิดนึงแล้วก็จะมีแบบปลายๆกลิ่นจะเป็นกลิ่นแป้งเด็กแบบเบาๆซึ่งก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ผิดหวังหรืออะไรมากอันนี้จะเป็นขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรเขาจะขายหนึ่งแถมหนึ่งนะคะจะอยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทแต่เมย์ไม่มั่นใจนะคือหลังจากที่เมย์ซื้อมาแล้วมีคนถามเมย์ว่าเมย์ซื้อจากไหนมาแล้วเมย์ก็เข้าไปดูคือของเขาหมดแล้วแต่เมย์ไม่มั่นใจว่าตอนเนี้ยของหมดหรือยังก็เดี๋ยวลองแปะลิงก์แล้วก็ลองเข้าไปดูแล้วกันเผื่อของยังไม่หมดนะคะก็หมดแล้วนะคะสำหรับ Lazada haul ในวันนี้ก็จะเป็นของใช้ในบ้านที่ใช้ได้จริงใช้ได้แบบจริงๆเลยอะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าเกิดชอบสินค้าตัวไหนก็ไปกดที่ description box ของเมย์ได้เมย์ก็จะใส่เป็นลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ถ้าเกิดสินค้าไหนหมดเมย์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเมย์ก็ไม่มั่นใจว่าแต่ละอันจะมีสินค้าแบบพร้อมส่งเหมือนที่เมย์ซื้อหรือเปล่านะคะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย